Bitcoin นะครับใกล้เลือกทางเต็มทีนะครับผมจะขึ้นลิฟต์หรือลงลิฟต์เนี่ยคลิปนี้มีคำตอบให้ทุกคนครับผมโอเคครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ในกราฟ Bitcoin กันเหมือนเดิมเนาะผมก็ไม่ได้อัปเดตมาประมาณวันสองวันนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับแต่ก็ยังเทรดอยู่นะแล้วก็ช่วงนี้เทรดเยอะนะครับหลายเหรียญ <laughs> ก็เลยวุ่นวายนิดหน่อยนะครับ โอเคเรามาดู Bitcoin นะครับซึ่งเป็นเหรียญหลักของคริปโตเคอเรนซีเนาะ ในภาพใหญ่กันนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะภาพใหญ่อย่างหนึ่ง day นะครับผมตอนนี้เนี่ยมีสิ่งที่ผมค่อนข้างจะกังวลนิดนึงนะครับก็คือ ส่วนของแท่ง rejection นะครับสังเกตนะครับผมพูดมาทุกคลิปเนาะว่าเวลา Bitcoin เจอแท่ง rejection ราคาที่เป็นแท่งสีแดงเนี่ยนะครับที่มันเพิ่งเกิดเมื่อวานเนี่ย มันมักจะเอ่อทำให้ Bitcoin ในแดงเป็นอาทิตย์เลยนะครับประมาณเจ็ดวันเนาะแล้วก็ครั้งนี้ก็เจ็ดวันเหมือนกันนะครับ ซึ่งทำให้ผมก็ค่อนข้างกังวลนะว่ามันจะทำอาการแบบเดิมหรือเปล่านะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันมี pattern หนึ่งนะที่ผมสนใจมากๆนะครับผมที่อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เนาะมันทำลักษณะของ rising wedge นะครับซึ่งมันเป็นการกลับตัวเป็นขาลงนะครับต้องบอกตรงๆนะการขึ้นมาทำ high เรื่อยๆอย่างนี้นะครับแล้วทำ high ไม่ค่อยไปไหนได้นะครับทำคล้ายๆกับ triple top เนาะแล้วก็ทำลักษณะของการยก low ที่สูงขึ้นมานะครับจะเห็น trend line ทั้งสองเส้นนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดตัดสินนะเพราะว่าอะไรนะครับถ้ามันขึ้นทะลุข้างบนไปนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าครั้งนี้เราจะได้เห็นราคา สองหมื่น ปลายๆแถว สามหมื่น เลยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าถ้ามัน sideway อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หลุดกรอบล่างมานะ แล้ว retest ลงมานะครับ <coughs> ผมบอกเลยนะครับว่ากรณีนี้เราจะลงไปเจอกันแถวๆแท่งนี้นะครับ อะไรที่ทำให้ผมบอกแบบนั้นนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยไม่มีอะไรยากมากนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัว volume profile เนาะ ตัว volume profile เนี่ยมันจะบอกได้ถึง volume ใน เขตนั้นๆนะว่ามีการ volume ในการเทรดเนี่ยมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับสังเกตดีๆนะครับตรงนี้นะครับ ที่มันหายไปนะครับตรงนี้เนี่ยแปลว่ามันเป็นจุดที่คนเนี่ยไม่ได้เข้ามาเทรดกันนะครับแปลว่าถ้ามันทะลุราคาขึ้นมานะครับมันมีสิทธิ์นะครับที่จะขึ้นลิฟต์นะครับขึ้นไปชนแนวต้านข้างบนนะครับ ก็แรกๆเนี่ยแถวประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน นะครับอันนี้เป็นประสบการณ์การ backtest ใช้ตัว volume profile ส่วนตัวของผมนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันว่างอยู่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นลิฟต์เนาะเพราะว่าถ้าเรามาดูแนวต้านนะครับโอเคถ้าซูมเอาออกมาดูนะอันนี้ผมเปลี่ยนตัวกราฟนะครับให้ไปเป็นตัว index เนาะเราจะเห็นนะว่าแนวต้านที่ใกล้ๆที่สุดเนี่ยมันไม่มีเลยนะครับมันจะมีแถวๆเนี่ยโซนข้างบนเนี่ยนะครับ แถวๆ สองหมื่นแปดพัน นะครับถึงเราจะเจอแนวต้านแรกนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันลงมาตอนลงเนี่ย เห็นไหมครับมันก็ลงลิฟต์มาเลยนะตรงที่มัน ตรงที่มันไม่มีตัว volume ตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมเป็นช่วงเดียวกันเนาะที่มันลงลิฟต์มาเลยนะแปลว่าถ้ามันขึ้นไปนะครับตรงนี้มันไม่มี volume ในการเทรดเนาะมันก็จะ warp ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับไปชน volume ข้างบนเลยเนาะแต่ก็อย่างว่าครับนี่ก็กราฟนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนาะ ตรงนี้เนี่ยถ้าจะเล่นสั้นนะครับผมก็มีคำแนะนำเนาะตรงนี้เนี่ยเราพยายามเปิดสั้นนะครับให้ใกล้กับ trend line ตัวล่างเนี่ยให้มากที่สุดเนาะ ถ้าจะวัด Fibo ของการตรงนี้นะครับอ่ะ เราอาจจะมารับกันที่แถวแถว ศูนย์จุดห้า แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นกรอบที่ผมทำไว้ให้เพื่อนๆใน Discord เนาะว่ากรอบตรงนี้เนี่ยน่าสนใจในการรับของนะครับ ถ้าจะรับเนี่ยอย่างวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์เนาะก็จะมีการปิดออปชัน ทั้งหมดนะครับในวันนี้ในรอบสัปดาห์เนาะก็อาจจะได้เห็นราคานะครับ drop ลงมาแถวนี้เนาะแต่ถ้าหลุด หกสิบเอ็ดจุดแปด ลงไปก็ต้องไปมองแถว trend line นะครับว่ามันรับอยู่ไหมเนาะรับอาจจะรับเป็นช่วงสองไม้นะครับไม้แรกอาจจะรับอยู่ตรงกรอบสีเขียวนี่เนาะแล้วไม้ที่สองเนี่ยไปเปิดใกล้ๆกับตัว trend line นะครับถ้าหลุด trend line ลงไปเนี่ยก็ให้พิจารณาตรงเส้นสีแดงตรงนี้นะครับเส้นสีแดงเนาะ ตรงนี้เนี่ยให้วางเป็น stop loss นะครับ เพราะว่าถ้าหลุดลงมาตรงนี้เนี่ย confirm แล้วนะครับว่าหลุด trend line นะครับอย่างแรก confirm ว่าหลุด trend line ใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยถ้าหลุด low ตรงนี้เนี่ย นักเล่นสาย price action รวมถึงสาย Elliott Wave เนาะ ผมว่าน่าจะมองตรงกันนะครับว่า Bitcoin จะลงต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเชิงจิตวิทยาเนาะ ส่วนข่าวเนี่ย Bitcoin ค่อนข้างดีนะครับในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวดีหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็มีโอกาสนะที่จะขึ้นไปข้างบนได้นะครับถ้าทะลุ rising wedge ข้างบนไปนะครับสำหรับสายไม่รีบเนาะเอาชัวร์เนาะก็รอทะลุ trend line ข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเล่นก็ได้เนาะแต่สำหรับสายที่จะเล่น future เล่นสั้นเนาะก็รับข้างล่างนี้แล้วก็ stop loss ตรงนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากมาจอยกับผมใน Discord ก็เข้าตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ